สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรรถบ้านนะคะ ที่ดีที่สุดในจังหวัดสระบุรีค่ะไพศาลีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นนี่ ยุคโควิดแบบนี้นะคะ ก็ต้องเห็นหน้าค่าตากันแบบนี้นะคะ ใส่แมสนะคะ เพื่อป้องกันนะคะโรคภัยที่กำลังก่อตัวขึ้นในช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ และไพศาลีเจริญยนต์ของเรานะคะ ก็ก็เช่นกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะมาพูดถึงเข้าเรื่องรถนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งเรื่องมาตรการของทางเต็นท์กันก่อนละกันนะคะ ว่าเรามีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คเสียงก่อนนะคะ ว่าชัดไหม ขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะอยู่ในเราอยู่กันเองนะคะ แล้วก็ช่างถือกล้องนะคะ ก็ใส่แมสป้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าการถอดแมสคนนึงเดี๋ยวไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดอะไรเงี้ยจะหายใจไม่ค่อยออกเนาะ โอเคค่ะ เสียงชัดเจน โอเคค่ะ เสียงชัดเจนนะคะ แล้วก่อนอื่นนะคะไพศาลีเจริญยนต์ของเรานะคะ เปิดทำการและให้บริการกับลูกค้านะคะ ทุกท่านปกติเลยนะคะ ไม่ได้ปิดทำการแต่อย่างใดนะคะ แม้พื้นที่ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่สีส้มเนาะะพูดง่ายๆก็สีส้มเลยละกัน แต่ว่าทางเรานะคะก็ป้องกันนะคะ เพิ่มเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ ว่ารถของเราทุกคันนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็ปลอดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเข้ามาภายในร้านนะคะ อย่างแรกสิ่งแรกสังเกตเห็นทุกที่ไปนะคะ ลูกค้านะคะ ขอความกรุณานะคะ ลงชื่อนะคะ ด้านหน้านี่เลยนะคะ ลงชื่อเข้าก่อนเข้าออฟฟิศหรือว่าก่อนเข้าจัดทำสัญญานะคะ ส่วนถ้าผู้ซื้อนะคะมากับครอบครัวนะคะ เรามีโต๊ะนะคะ เก้าอี้ให้บริการเจลล้างมือ แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิแบบนี้นะคะ ก็ขอความกรุณานะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะทำตามมาตรการนะคะของรัฐบาลนะคะ ที่แจ้งออกมาด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวของลูกค้าเองด้วยนะคะนี่แล้วก็ถ้าใครไม่มีแมสหรืออยากได้แมสเพิ่มนะคะ เราก็มีบริการนะคะแมสฟรีแบบนี้เลยนะคะ ใส่กล่องให้นะคะ กันฝุ่นกันเชื้อโรคนะคะ เข้าไปในแมสนะคะ เจลล้างมือนะคะ บีบทำความสะอาดกันนิดหน่อย เพิ่มความปลอดภัยจริงๆแล้วทุกทุกครั้งนะคะ เวลาเซลล์หรือว่าพนักงานทุกคนที่นี่นะคะทำการเช็ดรถหรืออะไรก่อนตื่นเช้ามานี่คือจะต้องทำความสะอาดกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภายในหรือว่าพื้นที่ข้างนอกก็เหมือนกันนะคะ ฉีดน้ำยาพ่นเชื้อกันทุกวันนะคะ แล้วก็ยิงอุณหภูมินะคะ แล้วก็เซ็นชื่อ แล้วก็จะมีป้ายนะคะ บ่งบอกนะคะ กรุณาสวมแมสอนามัย แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าใช้บริการค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ซื้อรถนะคะจะเข้าเพียงข้างในได้แค่ท่านเดียวนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีมาตรการป้องกันภายในอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โห แน่นหนาขนาดนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้โรคนี้หายไปจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นเก้าอี้ สำหรับญาตินะคะหรือว่าพี่น้องนะคะของผู้ซื้อรถนะคะก็ อยากให้นั่งรอกันด้านนอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามีบริการน้ำดื่มให้นะคะแล้วก็เปิดพัดลมให้เย็นๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาแล้วก็ร้อนนะคะเพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะจริงๆแล้วช่วงนี้พายุเข้าค่อนข้างจะเยอะนะคะมีรถกันโควิดไว้มีรถกันแดดกันฝนกันลมกันหนาวไว้ดีกว่านะคะมีรถเป็นของตัวเองดีที่สุดค่ะอ่ะค่ะและพูดถึงมาตรการการปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะมีรถสวยๆมานำเสนอนะคะแนะนำนะคะกับลูกค้า
นะคะก็ ทางกล้องนะคะก็ใส่แมสป้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องการถอดแมสไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดอะไรเงี้ยจะหายใจไม่
เดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่งนะคะเครื่องดีเลย์ค่ะลูกค้าคะเรานะคะมีรถนะคะบริการให้กับลูกค้าทุกคันปลอดภัยนะคะปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรถของเราเช้ามามีการทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็พ่นยานะคะฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาดูรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็หายห่วงมั่นใจในสินค้าคุณภาพของเราสินค้าของเรายังมีคุณภาพเช่นเดิมนะคะเช่นเดิมอย่างที่เป็นมานะคะแล้วรถตอนนี้คะมีเข้ามาหลายคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี รถเก๋งนะคะรถครอบครัวรถกระบะนะคะหรือว่ารถตู้พร้อมใช้งานแบบนี้แล้วมีแคมเปญนะคะดีๆน่าสนนะคะมามอบให้กับลูกค้าของเราก็คือ เรานะคะจะช่วยลูกค้าผ่อนนะคะ สามพัน บาททั้งหมด หก เดือนให้กับลูกค้าไปเลยนะคะในช่วงนี้นะคะ เข้ามาเข้ามาดูรถกันนะคะและวันนี้นะคะขอนำเสนอรถหนึ่งคันนะคะหนึ่งรุ่นเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้กับลูกค้านะคะชมรถสวยๆนะคะให้วันละคันวันละรุ่นพูดกันไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะได้รถรุ่นไหนเป็นพิเศษแนะนำเข้ามานะคะแล้วก็พิมพ์บอกเราเข้ามาเดี๋ยวเรานะคะจะ รีวิวรถให้ดูนะคะวันนี้นะคะขอนำเสนอคันนี้เลยเข้ามาใหม่ๆแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะกับ Toyota Yaris ของเรานะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีเทาอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าข้างนอกฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ภายนอกของเขาตัวนี้นะคะสีมาแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยตัวนี้จะขึ้นชื่อได้ว่าเป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด รถแค่สี่ปีเท่านั้นนะคะรถแค่สี่ปีเท่านั้นตัว G ของเรานะคะปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนก่อนมีลูกเล็กมีลูก โอเคค่ะ ขอ พอดีมีลูกเล็กลูกเล็กค่ะน้องยังเล็กอยู่โซนอ่ะค่ะ มาต่อนะคะกับคันนี้นะคะ Toyota Yaris ของเรานะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัว G นะคะ สีสวยสะอาดน่าใช้ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีกลับสีน็อตก็ไม่เคยขยับเช่นกันค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราตัวท็อปฟังก์ชัน พูดแล้วน่าน่าเข้าไปดูนะคะ ว่าเรามีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนแม็กอลลอยหน้าของเขานะคะแม็กยางนะคะ ยางเดิมเลยนะคะ จากโรงงานแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูค่ะ การใช้งานของเขาแม็กของเขานะคะ ยังดูดีอยู่เลย สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แบบนี้ก็คือเขารักษาและดูแลรถดีมากๆ ใช้งานน้อยมากๆคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครเห็นกิโลคันนี้แล้วนะคะ ไมล์ในการใช้งานคันนี้แล้วต้องร้องว้าวอ่ะ ขึ้นมานะคะ กระจกมองข้างของเขาจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองบานนะคะ แล้วก็ยังมี ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวขึ้นมาอยู่บานบนกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ทันสมัยแล้วก็ไฮเทคนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ไม่ได้ติดอยู่กับตัวโครงรถนะจ๊ะ อ่า สวยงาม ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังของเขาจะตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียม ดีไซน์ของเขาจะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ จะตัดขอบแบบนี้เลย เส้นใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นมา มันคล้ายๆเหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ โค้งๆอย่างเงี้ย เนี่ย ปึ๊บ สวยมากเลยนะคะ โครเมียมแบบนี้เลย เดิมๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจากโรงงาน มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ อ่า เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มันเป็น เป็น เป็นชุดแต่งของเขานะคะ เป็นชุดแต่งของเขานะคะ อ่า โอเค สวยงามนะคะ คันนี้นำเสนอมากๆเลย ใครขับไปเนี่ยไม่อายใครแน่นอนนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Yaris ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ เปิดมาด้านหลังนะคะ พื้นที่ใช้สอยในการใช้งานของเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะถือถือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายของตามตลาดนัดนะคะ ก็ขับรถออกไปก็ไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะคะ แล้วก็เวลาเปิดมานะคะ มันก็จะมีไฟส่องแสงสว่างนะคะ ด้านซ้ายนะคะหนึ่ง หนึ่งด้าน แล้วก็มีกันสาดตัวนี้นะคะ ไว้กันนี่นะคะ กันของตกหล่นนะคะ หรือว่าใส่ของเยอะๆนะคะ มันก็สามารถช่วยได้นะคะ เปิดเข้าไปภายในนะคะของเราไพศาลีเจริญยนต์ของเรานะคะ รถทุกคันนะคะ มี ยางอะไหล่พร้อมใช้งานไม่เคยลงดินเลยนะคะ ยางอะไหล่ตัวนี้ไม่เคยลงดินเลย สวัสดีครับผมแชร์แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณอำนาจอ่าแล้วก็มีแม่แรงนะคะ มีแม่แรงพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ แล้วก็สภาพนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ ลูกค้ายังไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ รถรุ่นนี้นะคะสามารถปรับพื้นที่ในการใช้งานเพิ่มขึ้นอีกได้นะคะ โดยที่ ลูกค้านะคะ ดึงตัวนี้ออกนะคะ ดึงตัวนี้ออกแล้วก็ปรับเบาะเข้าไป พื้นที่ใช้งานของเขาก็จะกว้างเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองเทสให้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้นะคะ ก็สามารถเก็บวางไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ อ่ะ จะสังเกตนะคะ มันก็จะโล่งๆไปละ โล่งๆไปแล้วนะคะ เราก็สามารถดึงเบาะไปได้ อ๋อ ต้องไปปรับข้างหน้าเนาะ ตึ๊ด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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เหมือนจะบอกไม่เคยเทสรถมาก่อน จริงๆแล้วแต่ละรุ่นมันไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องแบบกึกกึกกักกักนิดนึง อ่ะ ปรับไปเลยนะคะ อ่ะ ข้างหน้านะคะ มันจริงๆมันมันเรียบปรับขึ้นไปข้างหน้าได้นะคะ ก็จะเพิ่ม พื้นที่ในการใช้สอยนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เรียบร้อย ลูกค้าสามารถวางอะไรได้บ้าง รถคันนี้นะคะ บรรทุกได้ถึง ยี่สิบ กิโล กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ ก็วางได้นะคะ อ่า เครื่องยนต์ของเขา หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งาน เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องยนต์นะคะ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของเขาก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ สามารถเดินทางไปไหนครอบครัวหรือว่าไปต่างจังหวัด ก็สามารถใส่ของใส่สัมภาระได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะเบาะของเขานะคะ ก็จะมาเป็นพร้อมเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเบาะผ้าของเขาเป็นไง เบาะผ้าของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะผ้าแถบเข็บแบบนี้ตะเข็บแบบนี้แท้ๆจากโรงงานเลยเดิมๆเลยนะคะ เป็นเข็บสีส้มนะคะ เป็นตะเข็บสีส้มนะคะ แล้วก็สามารถนั่งได้สามท่านนะคะ ด้านหลังจริงๆแล้วพื้นที่จำกัดมาจะนั่งได้แค่สี่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่สรีระของตัวรถอะกว้างขวาง มันกว้างแล้วมันใหญ่ ก็สามารถนั่งได้เพิ่ม จำนวนผู้โดยสารได้อีกหนึ่งหนึ่งท่านนะคะ ก็สามารถนั่งได้แบบสบายๆนะคะ ยืดแข้งยืดขาไปเที่ยวไหนไปครอบครัวอะไรนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วย แถมรถก็ไม่อึดอัดนะคะ นั่งสบายเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไฮไลท์สำคัญของเขานะคะ ก็คือตัวด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ของเขาก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction ตัวพวงมาลัย multifunction ของเขานะคะ ก็จะ อ่า อ่ะ นี่นะคะ สามารถมีปุ่มลูกเล่นนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ในตัวโหมดของเขาได้มี แอร์แบ็ก นะคะ หรือว่าถุงลมนิรภัย ให้กับลูกค้าทั้งสองด้าน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปเนาะ ตัว G ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงวิทยุของเขานะคะ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ เครื่องเสียงวิทยุยังเป็นตัวเดิมรุ่นเดิมที่ใช้เป็น ใส่แผ่นซีดีเล่นแผ่นได้นะคะ แต่ก็ยังมีสายนะคะ ยู เอส บี ก็สามารถเสียบได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ลูกค้าก็สามารถเสียบใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ทันสมัยขึ้นก็สามารถนำรถคันนี้นะคะ ไปติดจอได้เลยนะคะ ติดจอได้อัตโนมัติเลย พื้นที่ในการใช้งานของเขานะคะ ก็กว้างขวางเห็นไหมคะ เซลล์เป็นคนตัวสูงมากๆนะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าสามารถนั่งแบบนี้ได้สบายๆ ยังไม่ได้ปรับเบาะเลยเห็นไหม ถ้าปรับอีกก็ยืดไปอีกนะคะ สบายเลยนะคะ ปุ่มสตาร์ทของเขานะคะ ก็ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะคะ ทันสมัยมากๆ ตรงนี้จะเป็น Start Engine Start Stop นะคะ เป็นรีโมทไฟฟ้านะคะ ให้กับลูกค้าถือไปสวยๆหรูๆงามๆเลย ติดพบกระเป๋าเอาไว้นะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ มีที่วางแก้วสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตรงช่องแอร์ ขับรถไปนะคะ ไม่ต้องกลัวแก้วน้ำจะหาเย็นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงช่องแอร์พอดี แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสองบานนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาเป็นเกียร์ออโต้เนาะ แล้วก็ระบบอื่นๆนะคะ ก็เป็นรถอีโคคาร์ทั่วไปนะคะ แต่อยากที่นำเสนอกับลูกค้าไปนะคะ รถตัวนี้จะค่อนข้างจะประหยัดน้ำหนักประหยัดน้ำมัน แนะนำนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถคันแรก อยากออกรถคันแรก แล้วก็อยากใช้งานรถแบบไปทำงานแบบสบายๆนะคะ ไปกับบ้านที่ทำงานสะดวกนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของเขาก็ค่อนข้างจะเยอะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G Auto คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์ในการใช้งานของเขานะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไมล์ในการใช้งานของเขาอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ ไมล์ในการใช้งานน้อยมากๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆนะคะ แล้วก็ได้รถใหม่ด้วยนะคะ แล้วราคาของเขาไม่ตกเลยค่ะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ วันนี้หวยออกถูกไหม ใคร ที่แทงหวยไป โดนหวยกินนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ มาออกรถกับเราบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามาดูในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ ออกรถคันนี้เราให้ลูกค้าออกรถแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เก้าสิบเก้า บาทผ่อนนะคะ ต่อเดือนนะคะ ของเขาอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าผ่อน สี่พัน เพราะว่าเราช่วยลูกค้าผ่อนไปอีก หก เดือน เดือนละ สามพัน บาท ถูกและคุ้มมากๆ ใช้เงินออกรถก็น้อย แล้วก็ระยะการผ่อนก็สั้น แถมยังผ่อนถูกอีกด้วย เราช่วยผ่อนนะคะ เหมือนรัฐบาลช่วยประชาชนนะคะ เดือนละ สามพัน บาทนะคะ ช่วยหาลูกค้าเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะ ตอนนี้ก็สามารถออกได้ค่ะ แต่ว่าขอให้มีรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็แหล่งที่มาของรายได้นะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็ชัดเจน เราสามารถนะคะไปเซ็นไฟแนนซ์ให้กับลูกค้านะคะ ถึงบ้าน ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็ไปนะคะ เพื่อ อ่า เขาเรียกนะ อำนวยความสะดวก อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะอยู่ที่บ้านนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะป้องกันนะคะป้องกันโรคภัยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาคุณเองนะคะแล้วก็ อยากชมรถสามารถนะคะชมรถในวิดีโอคอลได้นะคะไลฟ์สดได้มั่นใจเชื่อใจได้นะคะว่ารถไพศาลีเจริญยนต์ของเราเป็นรถที่ดีและมีคุณภาพจริงๆค่ะอ่ะแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับตัว Toyota Yaris ของเรานะคะ หนึ่งจุดสอง G Auto ค่ะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเดี๋ยวฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับคันนี้ใครอยากมาชมรถนะคะสามารถมาชมได้ที่สาขาหนึ่งนะคะตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีค่ะย้ำนะคะตรงข้ามสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีค่ะใครที่เดินทางไปลพบุรีเส้นพหลโยธินในผ่านตัวเมืองสระบุรีมาถึงเต็นท์แน่นอนนะคะผ่านเต็นท์แน่นอนนะคะหรือว่าถ้าไม่สะดวกหรือว่ามาไม่ถูกสามารถโทรมาหาเซลล์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์เซลล์ไว้ด้านล่างนะคะส่วนสาขาสองเราก็มีรถสวยๆให้ชมเช่นกันค่ะสาขาสองของเรานะคะอยู่ที่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะอยู่โคกอ่าวิหารแดงหินกองสาขาสองนะคะตรงนั้นก็มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกชมเลือกสรรกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากหน่อยนะคะก่อนจะจากไปกับคันนี้นะคะอยากจะขอฝากกับผู้ประกอบการรถยนต์นะคะมือสองนะคะทุกเต็นท์นะคะเอ่อตอนนี้นะคะวิชาชีพเริ่มชุกชุมนะคะเข้ามานะคะจริงๆแล้วเจอเจอด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำไปนะคะวิชาชีพตอนนี้โทรมาสองรายแล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่ออกรถนะคะแล้วก็ไลฟ์สดแจ้งชื่อแจ้งเบอร์โทรเอาไว้นะคะจะมีคนมาแอบอ้างชื่อของคุณนะคะแล้วก็มาขอเบิกเงินนะคะ ค่าประกันรถยนต์ที่เรารับประกันให้กับลูกค้าบอกก่อนเลยนะคะรถยนต์ของเราทุกคันนะคะประกันให้กับลูกค้านะคะสองปี สองหมื่น โลนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ก็คือทางเต็นท์ออกให้รับประกันให้กับลูกค้าเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์นะคะวิชาชีพใช้ตรงนี้นะคะในการทำมาหากินในช่วงโควิดนะคะเรียกเงินกับทางเต็นท์ไปค่อนข้างจะจำนวนมากแต่ถ้าเซลล์นะคะมีสติมากพอนะคะก็อยากจะให้ระมัดระวังและโทรเช็คกับทางลูกค้าโดยตรงเองจะดีกว่านะคะอย่าเพิ่งโอนเงินไปนะคะอย่าเพิ่งโอนเงินไปนะคะตอนนี้ วิชาชีพแฝงมาในรูปแบบต่างๆนะคะเราอาจจะไม่รู้ว่าต้องเจอแบบไหนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแต่ว่าเรามั่นใจได้เลยนะคะว่า รถมือสองนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ยับยั้งเชื้อเพราะว่าหนึ่งลูกค้านะคะไม่ต้องไปรถโดยสารไม่ต้องไปแออัดหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนไปทำงานนะคะ เจอพบปะผู้คนเยอะๆเราอยู่ในรถส่วนตัวของเราเราทำความสะอาดเราดูแลนะคะเราดูแลของเราอย่างดีนะคะแล้วก็ครอบครัวหายห่วงนะคะลูกค้าปลอดภัยเราก็ดีใจนะคะวันนี้ขอฝากเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวมาพบกับกันใหม่นะคะแล้วก็จะพาไปดูรถรุ่นไหนนะคะรุ่นแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรนะคะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ